สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวดวงกมลแน่นอุดรนะคะ วันนี้มาลงพื้นที่เก็บข้อมูลชุมชนบ้านวังหินหมู่ที่ 4 ค่ะ ตำบลกมลาไสย อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวดวงกมลแน่นอุดรนะคะ วันนี้มาลงพื้นที่เก็บข้อมูลแบบสอบถามเกี่ยวกับที่พักอาศัยค่ะ แล้วก็ข้อมูลครัวเรือน ข้อมูลโควิดค่ะ แล้วมาถ่ายทอดทักษะด้านดิจิทัลเบื้องต้นให้กับชาวบ้านบ้านวังหินนะคะ ตำบลกมลาไสย อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ของโครงการ U2T มหาวิทยาลัยสู่ตำบลค่ะ อย่างเนาะค่ะ
สุกานดา คำสมหมายค่ะ
สุการดาคำสมมาส่วนน้ำกินเท่ากับแบบใส่แบบทั้งที่
เป็นน้ำตามค่ะ แม่น
ใส่ตลอดเนาะบ่ได้ขาดบ่ได้หยังเนาะตนเองและบุคคลที่อาศัยอยู่ในครัวเรือนว่าแบบเป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อหรือหากติดเชื้อแล้วจะมีอาการรุนแรงหรือไม่แบบพวกผู้สูงอายุจั่งซี้มีการสังเกตบ่จ๊ะหรือว่าบ่มี
ค่ะ ก็สังเกตอยู่ แต่ว่าก็บ่มีเพราะว่าค่ะ
บ่ได้มีเนาะ
แม่น เพราะว่าส่วนมากก็บ่ค่อยได้ออกไปไหน
อ๋อบ่มีเนาะค่ะ ในการทำงานการใช้ชีวิตประจำวันเราสิมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อแบบ บุคลากรการทางแพทย์หรือว่าแบบผู้แบบไปสถานที่บันเทิงอิหยังซี้
บ่ บ่จ้ะ
บ่มีเนาะ คนในครอบครัวจั่งซี้แหมจ้ะมีการเดินทางกลับจากพื้นที่เสี่ยงบ่จ๊ะหรือว่าบ่มีบ่มีเนาะ
บ่มีบ่
มีการสังเกตแบบคนในครัวบ่ครัวเรือนบ่จ๊ะแบบว่าสมมุติเป็นไข้ไอจั่งซี้แหมแบบถ้าสมมุติมีจั่งซี้แหมให้ฟ้าวพาไปหาหมอจั่งซี้มีเนาะ
แม่น จ้ะ
มีการดูแลอนามัยด้วยการล้างมือแบบบ่อยๆของเราอยู่แล้วเนาะ
ใช่
แบบใช้สบู่แบบรับประทาน
บางเทื่อก็เจล
อ๋อบางเทื่อก็เจลเนาะ
ค่ะ
เวลาเราไปข้างนอกอิหยังซี้เราสัมผัสอิหยังเราก็ล้างจั่งซี้เนาะแม่นบ่จ๊ะ
แม่นค่ะ
เวลากินอาหารจั่งซี้ปรุงสุกบ่จ๊ะแบบ
สุกจ้ะ
ใช้ช้อนส่วนตัวของไผของมันเนาะ
แม่น
ของใช้ส่วนตัวส่วนมากเราก็บ่ได้ใช้ร่วมกับผู้อื่นเนาะของไผของมันแม่นบ่จ๊ะ
บ่ แม่น ๆ
เวลาเราไปแบบไปข้างนอกจั่งซี้หรือไปร่วมกิจกรรมอื่นอยู่ข้างนอกจั่งซี้แหมจ๊ะ เราก็ฟ้าวกลับมาบ้านจั่งซี้เราก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่แล้วเนาะหนูก็สิมีการถ่ายทอดทักษะด้านดิจิทัลให้คุณพ่อเล็กๆน้อยๆเบื้องต้น
แม่น แม่น
ตรวจเบิ่งดีดีว่าที่เขาแชร์มาจั่งซี้เป็นข่าวที่น่าเชื่อถือได้บ่
ครับ
เราก็มีการตรวจสอบอยู่เนาะว่ามาจากหน่วยงานใดแบบน่าเชื่อถือได้บ่อิหยังซี้แม่นบ่จ๊ะ
ตรวจสอบ
เอารูปภาพเราไปแบบตัดต่อหรือเอาไปแชร์ในอินเทอร์เน็ตแบบเสียหายจั่งซี้เราสามารถฟ้องร้องได้มันผิด พ.ร.บ.คอมพิวเตอร์จั่งซี้เนาะเราก็รู้เนาะ
ครับครับครับ
ได้แชร์อิหยังจั่งซี้เราก็บ่ควรแบบแชร์เลยเราก็ต้องดูเบิ่งก่อนว่าสิแบบข้อมูลถูกต้องบ่อิหยังบ่จั่งซี้แหมจ้ะ
ครับ ครับครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ